วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อสงฆ์เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำออกปีพ.ศ. 2505 จังหวัดชุมพรนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสังกติบริเวณตรงร่องเส้นลวดสังกติมุมล่างตรงกลางเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นลวดหนาๆนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมอยู่ในร่องน้ำเนี่ยเป็นเส้นลวดแนวนอนหนาขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดแขนนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงใต้เส้นลวดแขนนะครับผมมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดยาวๆนะเป็นเส้นลวดบางคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมยาวลงไปถึงเข่าองค์พระเลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดยาวๆนะบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดจีวรบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดจีวรเนี่ยจะเฉียงขึ้นไปนะครับผมติดกับเส้นลวดสังกติอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเส้นลวดจีวรเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาบริเวณตรงพื้นด้านในมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยก็จะมีเสี้ยนบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมจะเป็นเสี้ยนบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยก็คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงขอบลวดนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายบริเวณตรงเส้นลวดด้านในนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีก้อนนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในทีนึงนะแล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นปลายแหลมเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดด้านในเนี่ยจะเป็นก้อนนะแล้วก็จะมีเส้นแตกบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้ากัน บริเวณตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังเนี่ยจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาบริเวณตรงตัวเลข5ไทยนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมตรงกลางลักษณะแบบนี้นะเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงตัวเลข2ไทยนะครับผมบริเวณตรงมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงปลายตัวเลข2เนี่ยกับตัวเลข2เนี่ยเขาจะเสมอกันนะครับผมตรงปลายเนี่ยเขาจะไม่ยาวนะจะเป็นเส้นลวดสั้นๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวดอเด็กนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดตัวดอเด็กเนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับผมยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นขีดหนาๆนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมยื่นออกมาเล็กน้อยนะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่ตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะหนากว่านะแต่ตรงเส้นลวดที่แตกออกมาเนี่ยจะเป็นเส้นลวดที่บางกว่าเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหลังกันบริเวณตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะด้านข้างกัน บริเวณตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายถ้าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้จดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับมุมล่างตรงกลางแล้วนะลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมล่างตรงกลางแล้วนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณตรงตัวตัดนะครับผมด้านบนตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยรุ่นเนี้ยค่อนข้างที่จะหนานะครับผมเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะลักษณะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมล่างตรงกลางนะลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมว่าให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะมุมล่างตรงกลางแล้วนะครับผมมุมฝั่งขวาการรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ